โอ้โหสวยมากแต่งหนักจัดเต็มไม่มีคิดเพิ่มด้วยเขาบวกในราคารถพี่หรือเปล่า
ไม่ครับ
งวด 4,000 ออกใหม่600,000นะประมาณ 600,000นะไททันนะวันนี้มาขาย 300,000 กว่าบาทสวัสดีครับอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
สวัสดีครับ บุรีรัมย์ครับชอบในดูใน YouTube ดูในชอบครับ
เป็นไงพอมาแล้ว
ถูกใจเลยครับ
เหมือนโฆษณาไหมใช่ไหม
เหมือนครับเหมือนครับครับ
แล้วเป็นไงพี่ได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับวันนี้
ก็10 บาทไม่ต้องดาวน์
ไม่ต้องดาวนะก็เหมือนที่บอกเอาแบงค์10มาแลกส่วนลด
ครับ
100,000 เครดิตดีอาชีพเจนฟรีดาวออกยากไหมครับออกยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
ใช้เอกสารอะไรบ้างพี่
บัตรประชาชนใบเดียวครับ
คนค้ำอ่ะ
ไม่มีครับ
ตามโฆษณาเป๊ะ
ครับ
เหมือนที่บอกไม่ต้องเชื่ออยากให้มันลองเหมือนเป๊ะไหม
เหมือนเป๊ะครับ
แล้วของตรงของแต่งเขาคิดไหมเพิ่ม
ไม่ครับ
แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มบวกเขาบวกในราคารถพี่หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไททันงวด 4,000 อ่ะลองดูครับผมนะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวลูกค้าเดินทางไกลตัวนี้ครับก็เป็นไททันแคปหน้าใหม่ตัวป้ายแดงนะครับออกใหม่
ขอบคุณครับ
600,000 เหมือนที่บอกพี่มาหาป๊อปเหลือ 300,000 กว่าแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเป็นเหมือนทางเลือกพี่ไปออกใหม่เสียเงินเป็นแสนงวดเกือบหมื่นของแต่งไม่ได้แต่มาหาป๊อปเหมือนที่บอกนะของแท้นะเงื่อนไขนี้4คนแรกครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรบอกคอมเมนต์เลข4ครับแล้วโทรมาที่เบอร์แล้วคุณแม็กมา
094-526-0324 และที่ @4CCE ครับผม